สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสูตรสองตัวบน เน้นๆสองตัวบนนะฮะงวดนี้ลงงวดแรกนะครับยังไงก็ขอให้ถูกตั้งแต่ในงวดแรกที่ลงเลยแล้วกันสถิติเข้ามาในที่ในห้างวดติดเน้นบนเท่านั้นนะครับสำหรับท่านไหนที่งบน้อยเนาะอาจจะไม่ต้องไปซื้อเยอะนะครับอ่ะงวดแรกที่ลงให้ก็ขอให้เข้าเลยแล้วกันนะครับเข้ามาตั้งแต่วันที่สิบหกนะฮะสิงหาคมแล้วนะครับก็ในหลักสิบเนี่ยนะครับหลักสิบก็จะได้เด่นสองตัวนะครับหลักหน่วยก็จะเป็นเด่นสี่ตัวนะฮะถ้าจับชุดก็จะได้ในที่ในหก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 สาม หก สี่ หก ห้า หก หก แล้วก็เป็นเจ็ดนะฮะหลักสิบเป็นเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในเจ็ด หก นั่นแหละนะครับเนาะส่วนผลที่ออกเลยนะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่บนนะครับออกไปที่ในหก เจ็ด อ่านั่นแหละนะครับก็มานะครับในที่ในเจ็ด หกนะเป็นในตัวกลับถัดมาในงวดที่สองนะฮะวันที่หนึ่งกันยานะครับแปดชุดเนาะคำนวณได้นะครับผลที่ออกก็จะออกไปที่ในศูนย์ หกอ่าก็มาในตัวกลับนะฮะตัวกลับอีกแล้วนะสองงวดติดๆเลยนะครับแล้วก็งวดที่สามนะครับวันที่สิบหกกันยานะครับผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ออกไปหก สอง นะครับอ่ะนี่ก็มาสอง หกนะฮะตัวกลับอีกแล้วเอหรือว่าจะเอา หลักหน่วยไปหลักสิบเนาะ <laughs> นะฮะอ่ะถัดมานะครับเนาะผลที่ออกนี่ก็จะบนนะครับงวดถัดมา อ่าก็จะออกไปนี่ก็จะเป็นในที่ในหก ห้านะครับในที่ในบนเนาะ อ่าแต่งวดนี้มาตรงๆนะครับเนาะนั่นแหละนะครับสี่งวดแล้วนะครับแล้วก็ในงวดนะครับของวันที่สิบหกตุลานะครับผลที่ออกบนนะก็ออกไปที่ในหก สอง อ่าก็มาตรงๆในที่ในหก สองมาดูวิธีการนะฮะคำนวณขั้นตอนของในสูตรนี้กันเลยนะครับเนาะหางวดนี้ไปเอางวดก่อนหน้านะครับในที่ในหลักสิบนะครับหลักสิบจะคูณด้วยเลขคงที่หลักแสนเนี่ยจะคูณด้วยเก้านะครับแล้วก็ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่จะคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด นะครับสองหลักเนาะอืม ก็งวดถัดไปก็เลขคงที่เหมือนเดิมเลยนะครับหลักแสนอ่าหลักร้อย หลักแสนหลัก ร้อยหลักแสนหลักร้อย ก็เก้ากับเจ็ดแค่นี้นะครับในหลักแสนหลักร้อยนะครับแล้วก็เนี่ย แค่นี้เลยนะฮะในหลักสิบง่ายๆนะครับอ่าสี่คูณเก้านะครับสี่ เก้าเป็นสามสิบหก ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์อยู่แล้วเนาะนะครับหกบวกกับศูนย์นี่ก็จะเป็นในที่ในหกนะครับ เพิ่มแต้มนะครับ อ่าก็บวกกันได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไปหนึ่งแต้มนะครับก็จะได้เด่นสองตัวหกกับเจ็ดนะส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเราก็จะนำในที่ในหลักหมื่นเนี่ยนะครับหลักหมื่นจะคูณด้วยเลขคงที่ สองนะครับแล้วก็ในหลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่เก้า สองหลักเหมือนกันนะฮะกับในหลักสิบนะครับก็ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ นะหกเก้าเป็นห้าสิบสี่นะก็จะบวกกันในตรงนี้นะครับก็จะเป็นสี่ ศูนย์บวกกับสี่ได้สี่ ถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับอ่าเนี่ยนำสี่นะครับไป ลดแต้มนะครับเนาะแล้วก็เพิ่มแต้ม เนี่ยลดเพิ่ม ก็ลดเพิ่มตามนี้เลยนะครับ ผลที่ออกเนาะก็จะเป็นในที่ในหกเจ็ดนะฮะก็มาในตัวกลับเจ็ด หกนี่ในบนนะฮะออกในบนงวดแรกถัดมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับหลักแสนศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์นะครับแปดคูณเจ็ด แปด เจ็ด นะฮะแปด เจ็ดเป็นห้าสิบหกนะ จะบวกกันศูนย์บวกกับหกได้หกนะครับเพิ่มแต้มนะศูนย์บวกเพิ่มแต้มในหลักสิบ หกกับเจ็ดในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่นเนี่ยคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับหลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่เก้า นะครับเก้า สองเป็นสิบแปดนะครับแปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะจับบวกกันแปดบวกกับสองนี่ก็จะได้ในที่ในศูนย์ นะครับตามนี้นะนี่ศูนย์ ลดแต้มงดก่อนเป็นสี่นะ นี่ปึ๊บนี่ลดแต้มไปเป็นเก้าเพิ่มแต้มไปเป็นหนึ่งแล้วก็สอง นะครับผลที่ออกศูนย์หกหกศูนย์นี่นะครับก็มาศูนย์หกนะในตัวกลับ ถัดมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับหนึ่ง เก้าได้เก้านะครับหกคูณเจ็ด หก เจ็ดเป็นนะฮะ หก เจ็ด เป็นสี่สิบสองเนาะอ่าเก้าบวกกันกับสองเป็นสิบเอ็ดเพิ่มแต้มไปเป็นสองนะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่นนี่คูณด้วยเลขคงที่สองนะครับหลักหน่วยคูณเก้า เก้า สองเป็นสิบแปดนะครับสี่คูณเก้า สี่ เก้านี่ก็จะได้ในที่ในสามสิบหกนะครับจับบวกกัน นะครับแปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับสี่อ่าเหมือนในงวดนี้เลยนะครับ ในสี่เหมือนกันก็ต้องเป็นสาม สี่ ห้า หก นะครับในหลักหน่วยผลออกหก สองนะครับสูตรคำนวณได้สอง หกอ่ามาหก สองเป็นในตัวกลับนะครับเนาะอ่ะถัดมาก็เหมือนเดิมนะครับหก เก้าเป็นห้าสิบสี่นะครับเนาะหกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสองนะครับ ก็จะบวกกันสี่บวกกับสองเป็นหก เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นเจ็ดนะครับส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่สอง นะครับหลักหน่วยนี่คูณด้วยเก้านะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับอ่าเจ็ด สามอ่าเจ็ด เก้าเป็นหกสิบสามนะครับนี่ จะบวกกันตรงนี้ได้สาม นะครับอ่าเพิ่มแต้มไป สามเป็นสี่เป็นห้าเนาะเพิ่มไปสองแต้มนะครับลดมาหนึ่งแต้มจากสามก็จะได้สองนะครับเนาะส่วนผลที่ออกหก ห้านะครับสูตรคำนวณได้หก ห้านี่ตรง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 นั่นแหละนะครับถัดมานะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับหาในหลักสิบก็นะครับนี่แหละนะครับเจ็ด เก้าเป็นหกสิบ สามนะครับหก เจ็ดเป็นสี่สิบสอง นะครับสามบวกกันกับสองได้ ห้านะเพิ่มแต้มไปเป็นหก นะครับเนาะส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในที่ในหลักแสนอ่าหลักหมื่นนะครับคูณด้วยสอง หลักหน่วยคูณด้วยเก้านะครับหนึ่ง สองได้สอง เก้า เก้า แปด สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นในที่ในสองบวกกันกับ หนึ่งนี่ก็จะเป็นในที่ในสามนะก็เหมือนในงวดที่แล้วเลยนะครับนี่ มันก็จะได้ในชุดสอง สาม สี่ ห้านะครับผลออก เก้า หก สองนะก็สุขมันได้หก สองนะก็มาออกหก สองตรงๆแล้วก็ล่าสุดนะฮะสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนขอให้ถูกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะสี่คูณเก้า สี่ เก้าเป็นสามสิบหก นะครับเก้า เจ็ดเป็นหกสิบสามนะจับบวกกันหกบวกกับสามนะครับในตรงนี้นะก็จะได้เก้านะครับเพิ่มแต้มไปเป็นศูนย์ ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำหลักหมื่นเนาะแล้วก็หลักหน่วย แปด สองเป็นสิบหกนะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เด้อนะครับศูนย์บวกกับหกได้หกลดแต้มไปเป็นห้าเพิ่มแต้มไปเป็นเจ็ดแล้วก็แปด นะครับแล้วก็ได้แล้วนะครับสำหรับในที่ในชุดในงวดนี้นะครับเนาะเก้ากับศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับเก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับจับคู่ก็จะเป็นในที่ในเก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด นะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ดแล้วก็ศูนย์ แปด นะครับสำหรับในล่าสุดนะก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรสองตัวบนนะฮะย้ำว่าเน้นบนนะครับแล้วก็ขอให้ถูกตั้งแต่ในงวดแรกที่ลงเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่ะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นชอบซื้อไว้ติดไว้นะครับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเป็นเพียงแนวทางเนาะให้ทุกท่านได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะสำหรับในงวดของในวันที่นะครับ หนึ่งพฤศจิกายนนะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามช่องทางนี้ไว้ด้วยนะฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างได้คลิปกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ